อดีตที่เจ็บปวดคือประสบการณ์ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เรื่องราวของครอบครัวชาวป่าสามพ่อแม่ลูกที่พากันมาใช้ชีวิตอยู่ในป่า แต่ป้าป๊าที่เป็นเสาหลักของครอบครัว แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่คนปกติธรรมดา และมีความลึกลับบางอย่างที่ป้าป๊าก็ไม่อยากจะบอก เพราะถ้าบอกก็กลัวว่าลูกสาวจะไม่รัก เออเบื่อจริงๆ ไอ้พวกมีลับลมคมในอ้าวอะไรวะ และเรื่องราวความมึนของหนังเรื่องนี้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ ล่าแค้นสันดานดิบ
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นในป่าลึกแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณทางเหนือของเมกา แต่ถึงป่าจะลึกสักขนาดนี้ก็ดันมีครอบครัวประหลาดเข้ามาอยู่อาศัย คนเป็นพ่อชื่อจาคอบ คนเป็นแม่ชื่อเบธและลูกสาววัยสิบขวบที่มีชื่อว่าเฮเลนาหรือน้องเฮเลน พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ สิบสอง ปีแล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่าบักจาคอบและแม่เบธสวัยแก้กันกลางป่ากลางเขามา สอง ปี จนเด็กแม่เบธท้อง และก็คลอดน้องเฮเลนากลางป่าแบบสวัยแก๊กกันเองทำคลอดกันเอง ตามแบบวิถีชีวิตของคนป่าคนเขาซึ่งมันก็ทำให้น้องเฮเลนไม่เคยเจอเคยเจอกับโลกภายนอก และก็ไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไง รู้แค่เพียงว่าป่าแห่งนี้คือบ้านของเธอ ซึ่งการใช้ชีวิตของน้องเฮเลนในแต่ละวันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวา เพราะป้าปาที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการล่าสัตว์ก็ถ่ายทอดวิชาการล่าการสะกดรอยตามให้กับลูกสาวแบบหมดเปลือกทำให้น้องเฮเลนที่เกิดมาจากป่าจากเขากลายเป็นคนป่าคนเขาและนักล่าแบบเต็มตัวเพราะถูกเลี้ยงมาแบบนี้ ส่วนเด็กแม่ก็ไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่เพราะเธอแทบจะไม่ค่อยพูดหรือแสดงออกอะไรอย่างกับว่ากลัวอะไรบางอย่างทำให้น้องเฮเลนไม่ค่อยจะชอบแม่ของตัวเอง เนื่องจากมาม่าเป็นคนแปลกและมักจะห้ามนู่นห้ามนี่อยู่เสมอมีหนำซ้ำป้าป๊าก็พูดกรอกหูลูกสาวทุกวี่ทุกวันว่ามาม่าเป็นคนขี้โกหกหลอกลวง อย่าไปเชื่ออะไรมาม่าให้มากทำให้น้องเฮเลนที่สนิทกับป้าป๊าและรักป้าป๊ามากกว่า เชื่อว่าแม่ของเธอเป็นคนขี้โกหกหลอกลวงจริงๆเพราะป้าป๊าบอกมาเออแม่กูขี้โม้ เช้าวันต่อมาป้าป๊าก็ออกไปล่าสัตว์ตามปกติ แต่วันนี้ก็ไม่ปกติ เพราะป้าป๊าสั่งให้ลูกสาวอยู่บ้านกับเด็ดแม่เดี๋ยวกูจะออกไปคนเดียวทำให้น้องเฮเลนโคตรจะเซ็งเธอก็เลยมานอนรอพ่อที่เปลแต่ก็รอได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆก็มีคนดวงซวยขับรถ เอ ที วี ตรงมาที่บ้านของพวกเขา น้องเฮเลนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร และคนที่โผล่มามันคือตัวอะไรกันนี่อ้าวโลกนี้มีคนอื่นด้วยเหรอแต่ลุงดวงซวยคนนี้ที่ไม่รู้อะไร ก็บอกว่ากูคือนักท่องเที่ยวที่ขับรถมั่วๆเข้ามาในป่า และก็มาโผล่ที่นี่โดยบังเอิญแอบกูหลง เด็กแม่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ และบอกกับตาลุงดวงซวยคนนี้ว่า Help me please รีบพากูกับลูกออกไปจากที่นี่ ก่อนที่ผัวของกูจะกลับมาอ้าวตกลงใครต้องช่วยเหลือใคร กูงงไปหมดแล้วเนี่ยแต่ตาลุงก็ยังไม่ทันได้หายงงจู่ๆป๊าป๊าก็โผล่มาจากระยะไกลและยิงตาลุงดวงซวยคนนี้จนได้ไปเกิดใหม่ซะอย่างนั้นอ้าวกูผิดอะไรเนี่ยเด็กแม่ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะพาลูกหนีแต่น้องเฮเลนลูกรักที่รักป๊าป๊ามากกว่าก็พยายามต่อต้านเด็กแม่อย่างเต็มที่เพราะเชื่อฝังใจว่าแม่เป็นคนขี้โม้เด็กแม่ที่ไม่ไหวจะทนก็เลยใช้ก้อนหินฟาดกระบาลลูกไปหนึ่งทีทำให้ลูกสาวหงายเงิบและสลบเหมือดไปซะอย่างนั้นเออดื้อดีนักจากนั้นเด็กแม่ที่รอจังหวะนี้มานานก็รีบหอบลูกขึ้นรถและแว้นรถด้วยความแรงจนสามารถออกมาจากป่าได้แบบงงๆอ่ะเผลอแป๊บเดียวหนีไปทั้งเมียทั้งลูก หลายชั่วโมงผ่านไปน้องเฮเลนก็ฟื้นขึ้นมาเจอกับนายอำเภอที่มีชื่อว่าคาร์กซึ่งนายอำเภอก็บอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเพราะตอนนี้ป๊าป๊าของเมืองไม่สามารถเข้าใกล้มึงได้อีกแล้วทำให้น้องเฮเลนโคตรจะงงและรีบพุ่งเข้ามาหามาม่าพร้อมกับตะโกนด่าว่าแม่เป็นคนขี้โม้อย่ามาขี้ตัวเบเบ้หนูไม่ชอบแต่เด็กแม่ก็ไม่โกรธและพยายามอธิบายว่าป๊าป๊าของเมืองลักพาตัวกูเข้าป่าจากนั้นก็สวะแกกแบบตายอดตายอยากจนมีมึงโผล่ออกมาและสิ่งที่ทำให้มาม่าไม่ได้หนีออกจากป่าสักทีก็เพราะว่าเธอเป็นห่วงลูกสาวแต่ลูกสาวก็ดันเชื่อพ่อเพราะโดนเป่าหูทุกวันเออมึงมันลูกทรพีอ้าวอะไรวะแต่ถึงมาม่าจะเล่าความจริงให้ฟังน้องเฮเลนก็บอดเชื่อและใช้ skill การเอาตัวรอดที่ติดตัวมาจากการฝึกฝนแหกหน้าต่างโรงพักออกมาได้อย่างง่ายดายเออแค่นี้จิ๊บจิ๊บแต่ก็ออกมาได้แค่แป๊บเดียวเธอก็ได้ยินเสียงขลุ่ยของป๊าป๊าดังวีวีน้องเฮเลนก็เลยรีบวิ่งมาหาพ่อแต่เธอก็ไม่ได้มาตัวเปล่าเพราะน้องเฮเลนลูกรักดันลากฝูงตีนตำรวจมาหาป๊าป๊าด้วยทำให้ป๊าป๊าโดนรวบและเกมเฉยเลยอ้าวลากตีนมาหากูทำไมมึงมันลูกทรพีอ้าวอะไรวะ ยี่สิบ ปีผ่านไปไวเพราะโกหกน้องเฮเลนสุดน่ารักในวันนั้นก็กลายมาเป็นเจเฮเลนตัวบอกควายในวันนี้ซึ่งหลังจากที่ป๊าป๊าโดนจับน้องเฮเลนก็ได้รับรู้ความจริงและก็เชื่อแล้วว่าป๊าป๊าเป็นคนไม่ดีส่วนเด็กแม่เป็นคนดวงซวยที่โดนป๊าป๊าจับไปสวะแก๊กในป่าแต่ถึงเด็กแม่จะหลุดพ้นจากการเป็นคนป่าเธอก็ออกมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้เพียงไม่นานเพราะเด็กแม่ก็ตัดสินใจส่งตัวเองไปเกิดใหม่เนื่องจากเป็นโรคซึมเศร้าจากความสะเทือนใจที่สั่งสมมาเป็นสิบปีเออแม่กูตายส่วนน้องเฮเลนก็ได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติธรรมดาแต่เธอก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ด้วยการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเพื่อจะใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการเพราะอดีตไม่น่าจดจำและในตอนนี้น้องเฮเลนก็มีผัวเป็นตัวเป็นตนและก็สวกแกกกันแบบตายอดตายอยากมาหลายปีจนมีลูกสาวโผล่มาหนึ่งคนน้องมีชื่อว่าแมรี่โกซึ่งการสวกแกกของน้องเฮเลนและคุณผัวก็ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราตามคอนเซปต์ของช่องเหมือนเดิมส่วนป๊าป๊าและแม่ของน้องเฮเลนไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกเพราะสวแกกแบบไม่เต็มใจและโหดร้ายเกินไปเออกูรับบ่ได้แต่ถึงเหตุการณ์การเป็นคนป่าจะผ่านมาแล้วถึงยี่สิบปีนางเอกก็ไม่เคยจะลืมการเป็นคนป่าเลยสักวันแถมในบางครั้งยังทวินหาที่จะกลับเข้าไปอยู่ในป่าเหมือนเดิมเอออยากเป็นทาซาน ตามมาที่ป้าป๊าที่เป็นนักโทษมา ยี่สิบ ปี และในตอนนี้ป้าป๊าก็ถูกย้ายไปยังเรือนจำแห่งใหม่เพราะอยู่ที่เดิมมันน่าเบื่อเออต้องเปลี่ยนแมปและในขณะที่กำลังนั่งรถเพลินๆจู่ๆป้าป๊าก็อาศัยจังหวะที่ผู้คุมกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ใช้เหล็กที่ซ่อนไว้ในปากสะเดาะกุญแจมือและก็เข้ามาโนเนียกับผู้คุมรถก็เลยเสียหลักทำให้ป้าป๊าและ my friend คนคุกสามารถหลบหนีไปได้อย่างง่ายดายเอาผิดที่เล่นโทรศัพท์หลายชั่วโมงต่อมาเจ้าหน้าที่มากมายก็พากันแห่มาที่บ้านของนางเอกเพื่อจะถามนางเอกว่าเจอป้าป๊าของมึงบ้างไหมเพราะมันเพิ่งจะแหกคุกทำให้นางเอกตกใจเพราะไม่คิดว่าพ่อจะแหกแถมยังทำให้พระเอกโคตรจะงงเพราะที่ผ่านมานางเอกบอกว่าพ่อกับแม่ของเธอตายห่ากันหมดแล้วและก็ไม่เคยบอกว่าเด็กพ่อของเธอเป็นนักโทษมาก่อนพระเอกก็เลยรู้สึกเสียอกเสียใจที่เมียสุดที่เลิฟโกหกและปิดบังความจริงมาอย่างยาวนานแอกูอยู่ของกูดีๆพวกมึงมาทำให้กูกับผัวทะเลาะกันทำไมอ้าวใครจะไปรู้วะ ตามมาที่ป้าป๊าที่ตอนนี้ป้าป๊ากับเหล่า my friend กำลังพากันนั่งรถชิลๆเพื่อจะข้ามชายแดนและไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่แคนาดาแต่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งกับนางเอกว่าพบรถเก๋งคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุข้างทางจนทำให้ไฟไหม้ทั้งคันแถมยังมีศพของคนตายติดอยู่ในรถสองคนซึ่งพวกเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นศพของป้าป๊านางเอกและ my friend ที่กำลังหลบหนีกันอย่างแน่นอนเนื่องจากพบฟันปลอมของป้าป๊าที่ศพของคนตายด้วยนางเอกที่รู้แบบนั้นก็รู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงเนื่องจากเธอกลัวว่าป้าป๊าจะมารบกวนการใช้ชีวิตของเธอและครอบครัวและอาจจะทำให้ลูกกับผัวไม่ปลอดภัยก็เป็นได้เออป้าป๊ากูไม่ปกติ เวลาต่อมานางเอกก็มางองแงงงองแงงกับผัวต่อซึ่งพระเอกที่ยังเสียใจไม่หายก็ทำท่างอนเมียอย่างต่อเนื่องนางเอกที่โคตรจะเซ็งก็เลยยอมเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอและเด็ดเม่ทำให้พระเอกเข้าใจในการเป็นคนป่าแบบไฟบังคับของนางเอกมันก็เลยหายงอนและบอกว่าบ่เป็นอย่างดอกเรื่องมันผ่านมานานแล้วเออแบบนี้ต้องสวแกแก้เครียด วันต่อมาลุงคากอดีตนายอำเภอและก็เป็นอดีตพ่อเลี้ยงของนางเอกเพราะหลังจากที่จับปาปาเข้าสังเตเขาก็สวัยแกกับแม่ของนางเอกอยู่พักหนึ่งซึ่งในวันนี้ลุงก็มาเยี่ยมนางเอกตามประสาของคนที่เคยเลี้ยงกันมาและการที่ลุงคากมาเยี่ยมก็ทำให้นางเอกคิดถึงเด็ดเม่ที่เป็นผู้หญิงแข็งแกร่งมีความอดทนที่โคตรจะสูงจนสามารถพาลูกสาวออกมาจากปาปาโรคจิตได้เออพ่อกูมันเลว หลายวันผ่านไปนางเอกก็เริ่มจะเจอกับเหตุการณ์ประหลาดไม่ว่าจะเป็นหมาป่าสามขาที่กระเดิบกระเดิบตัดหน้ารถจนทำให้เธอนึกถึงตอนที่ล่าสัตว์กับป่าป่าและไปเจอกับขาของหมาป่าที่ห้อยตองแต่งอยู่ในกับดักเพราะมันยอมสละขาของตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดแถมยังมาเจอกับเศษขี้ดินในบ้านที่เป็นกลิ่นดินใหม่ๆไม่หนำซ้ำยังได้ยินเสียงขลุ่ยดังวีวีเหมือนกับตอนที่ป่าป่าเป่าเรียกเธอในวันที่โดนรวบซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้นางเอกแน่ใจว่าป้าป้าของเธอยังไม่ตายแน่นอนและตอนนี้ครอบครัวของเธอก็ไม่น่าจะปลอดภัยแล้วแหละเออพ่อกูมาเละและในเมื่อรู้แบบนั้นนางเอกก็เลยทำกับดักและขึงลวดรอบบ้านพร้อมกับติดกระดิ่งเอาไว้ที่ลวดเพื่อให้มันส่งสัญญาณเผื่อว่าป้าปาหน้าเมินจะมาป้วนเปี้ยนแถวนี้เหมือนกับที่เธอเข้าใจ เออหรือว่ากูหลอนไปเองแต่นางเอกก็ไม่ได้หลอนไปเองเพราะพอตกดึกในคืนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเธอก็เลยเดินออกมาดูพร้อมกับมีดคู่กายแล้วก็มาเจอกับซากของกระต่ายที่ติดกับดักที่เธอได้วางเอาไว้แต่มันก็ยังผิดปกติเพราะกระต่ายตัวนี้เหมือนจะตายมานานแล้วนางเอกก็เลยรีบโทรไปหาลุงคาและบอกว่าหนูเชื่อว่าป๊าป๊ายังไม่ตายและกำลังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นี่แหละเลยอย่างกับโดนผีหลอก วันต่อมานางเอกก็มาเจอกับตุ๊กตากิ่งไม้ที่วางอยู่ในห้องของลูกสาวเธอก็เลยถามลูกว่าไปเอามันมาจากไหนลูกสาวก็บอกว่าหนูนึกว่าแม่ทำก็เลยเอามาไว้ในห้องเพราะมันน่ารักดีแม่งน่ารักตรงไหนวะซึ่งมันก็ทำให้นางเอกยิ่งแน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะต้องมาจากฝีมือของป๊าป๊าแน่ๆเพราะตุ๊กตากิ่งไม้มันคือสิ่งที่เธอเคยทำและเคยเล่นในป่ากับป๊าป๊ามาก่อนเออพ่อกูแน่นอน เวลาต่อมานางเอกก็บอกให้พระเอกพาลูกสาวไปนอนที่อื่นสักพักส่วนกูจะไปทำธุระเพราะถ้าไม่เคลียร์เกรงว่าจะนอนไม่หลับและรู้สึกค้างคาใจไม่จบไม่สิ้นเออประสาทจะเด็กและก็ไม่รอช้านางเอกก็รีบบึ่งรถมาที่ป่าเก่าซึ่งเป็นบ้านเกิดและก็เป็นสถานที่ที่เธอคิดถึงมาตลอดซึ่งหนทางที่จะเข้าไปให้ถึงบ้านเก่ามันก็ค่อนข้างจะลำบากและลึกลับซับซ้อนอยู่พอสมควรแต่ถึงจะไกลและยากเย็นแค่ไหนเธอก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอนและจำเส้นทางได้เป็นอย่างดีหลายชั่วโมงผ่านไปนางเอกก็เดินทางมาถึงบ้านเกิดแล้วก็มาเห็นว่าบ้านที่เธอเคยอยู่อาศัยกลายเป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังเพราะถูกทิ้งร้างมาถึงยี่สิบปีนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้ามาในบ้านเพื่อจะระลึกนึกถึงอดีตแต่ก็เข้ามาได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆป๊าป๊าสุดที่เลิฟก็โผล่เข้ามาหาลูกรักและบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ลูกอุตส่าห์กลับมาหาพ่อแต่จะไม่ให้กลับได้ไงก็มึงเล่นป่วนซะขนาดนั้นอ้าวอะไรวะจากนั้นป๊าป๊าก็มายืนคุยกับลูกสาวแล้วก็พากันพูดถึงความหลังที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันแต่ป๊าป๊าหน้าเมินก็ไม่ได้แค่อยากจะคิดถึงเรื่องอดีตเฉยๆเพราะมันอยากจะให้ลูกสาวและหลานสาวกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันในป่าแต่เป็นป่าใหม่ไม่ใช่ป่านี้เพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วไออยู่ไม่ได้เดี๋ยวเกมแต่นางเอกก็ไม่โอเคและบอกว่าหนูอยากจะกลับไปใช้ชีวิตกับผัวและลูกสาวในแบบที่คนปกติทั่วไปเขาใช้กันอย่ามายุ่งกับหนูและครอบครัวของหนูอีกเลยเพราะสิ่งที่ป๊าป๊าทำกับมี่มันก็ทุเรศทุรังเกินพอแล้วอ้าวก็คนมันอยากจะสเวกแก๊กซึ่งป๊าป๊าก็เหมือนจะไม่ว่าอะไรและยอมที่จะปล่อยลูกสาวได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการแต่พอลูกสาวสุดที่รักเดินแยกออกมาจากป๊าป๊าจู่ๆลุงค้าก็โผล่มาและถามว่าพ่อมึงอยู่ไหนนี่แต่ก็ยังไม่ทันได้ตอบจู่ๆป๊าป๊าก็โผล่มาพร้อมกับปืนและก็ยิงใส่ลุงค้าจนตายห่าไปหน้าตาเฉยตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ป๊าป๊าเข้าใจว่าลูกสุดที่รักของเขาตั้งใจลากตีนมาหาพ่อเหมือนกับรอบที่แล้วเออมึงนี่มัน double ลูกทรพีอ้าวโดนด่าอีกเละป๊าป๊าก็เลยจับลูกรักมาหย่อนลงหลุมลึกซึ่งเป็นหลุมที่ป๊าป๊าเคยเอาไว้ลงโทษเด็ดแม่และก็เคยลงโทษนางเอกในตอนเด็กเพียงเพราะไม่ทำตามคำสั่งแต่ป๊าป๊ายังบอกอีกว่าจะไปหาลูกของนางเอกและพาเขามาอยู่ในป่าใช้ชีวิตแบบคนป่าเหมือนกับนางเอกตอนเด็กๆแต่นางเอกที่ตอนนี้ไม่ได้กระจอกงอกง่อยเหมือนตอนเด็กก็พยายามจะปีนขึ้นมาจากหลุมด้วยแรงทั้งหมดที่มีเออเพื่อลูกเพื่อผัวและพอขึ้นมาได้นางเอกก็มางัดเอาปืนที่ป๊าป๊าเคยซ่อนเอาไว้ในโรงเก็บของจากนั้นก็รีบวิ่งมาหาป๊าป๊าเพื่อจะขัดขวางการพาลูกของเธอมาเป็นคนป่าซึ่งนางเอกก็วิ่งตามหาจนเจอและตัดสินใจใช้ปืนยิงใส่ป๊าป๊า แต่มันก็แค่เฉียวเฉียวป้าป๊าก็เลยมุดลงน้ำเพราะไม่อยากโดนยิงอีกรอบเออลูกกูแม่งเอาจริงแต่ถึงป้าป๊าจะมุดหนีลงน้ำลูกสาวตัวดีก็ยังไม่ยอมลดละและพยายามตามหาคุณพ่อสุดที่ love เพื่อจะปิดบัญชีแค้นแทนแม่และก็จบเรื่องจบราวสักทีแต่ถึงนางเอกจะถูกฝึกสอนมาอย่างดีป้าป๊าก็ไม่ใช่คนโง่เพราะเขากักวิทยายุทธไม่ได้สอนนางเอกแบบหมดเปลือกเพราะกลัวว่าศิษย์จะล้างครูทำให้นางเอกที่อ่อนประสบการณ์ถูกป้าป๊าที่มุดใต้โคลนโผล่ขึ้นมาลอบโจมตีด้วยการใช้ปืนยิงใส่ขาแต่นางเอกก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะป้าป๊าไม่ได้ยิงจุดสำคัญจากนั้นป้าป๊าก็ให้นางเอกเดินนำไปที่รถเพื่อจะไปหาหลานและพาหลานมาเป็นคนป่าเหมือนเดิมแต่นางเอกที่เบื่อเต็มทีก็ตัดสินใจใช้เหลี่ยมด้วยการแกล้งจะตกเขาป้าป๊าที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเอื้อมลงมาช่วยลูกสาวแต่ลูกสาวสุดที่ love กลับดึงป้าป๊าลงเหวและกลิ้งกระลุกกระลุกลงพร้อมกันทำให้สองพ่อลูกบาดเจ็บจนแทบจะลุกไม่ขึ้นแต่นางเอกที่เป็นสาวเป็นเซ่และฟื้นตัวได้เร็วกว่าก็ลุกขึ้นมาหยิบปืนและจัดการปิดจ็อบเสิร์ฟลูกกระสุนใส่ป้าป๊าเพื่อให้ป้าป๊าได้ไปเกิดใหม่เผื่อว่าจะได้เกิดเป็นคนและเป็นคนปกติไม่ใช่คนโรคจิตที่จ้องแต่จะพาใครต่อใครมาเข้าป่าแบบนี้เออเป็นคนปกติไม่ชอบอยากจะเป็นคนป่าคุณละปวดหัวจริงๆนั่นแหละครับป้าป๊าก็ได้ไปเกิดใหม่ส่วนนางเอกก็ได้กลับไปใช้ชีวิตตามเดิมโดยที่ไม่ต้องรู้สึกหวาดระแวงและค้างคาใจอีกต่อไปเพราะป้าป๊าตายห่าไปแล้วเออชีวิตจะได้สงบสุขสักทีและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ